พาสุนัข K ไนน์ มาทักทายญาติแล้วก็มาเล่นกับผู้ญาติของผู้ประสบภัยที่จุดพักคอยไม่ว่าจะเป็น K ไนน์ ซาฮาราซาฟารีผักเคล K ไนน์ ตัวเล็กและไทนี่นะคะเพื่อให้กำลังใจญาติผู้ประสบภัยมีทั้งลุงทุเรียนแล้วก็ญาติรายอื่นๆที่เข้าไปสวมกอดแล้วก็ขอบคุณ K ไนน์ ที่ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับกู้ภัยเพื่อค้นหาญาติของพวกเขาเองอย่างมีความหวังค่ะโดยเฉพาะนางสาวสุภัตตาอินทิจันทร์นะคะมาเฝ้ารอนายณัฐพลราโรจน์หรือว่าแบงค์น้องชายของเธอวัยสามสิบสามปีที่ยังคงติดอยู่ด้านในหลังจากไปเป็นช่างไฟฟ้านะคะซึ่งเธอก็ถึงกับหลั่งน้ำตาแล้วก็กล่าวขอบคุณ K ไนน์ เพราะว่านางสาวสุภัตตายังมีความหวังว่าน้องชายจะติดอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วก็ยังคงมีชีวิตอยู่รวมถึงคุณแม่ทองขาวซึ่งเป็นคุณแม่ของนายณัฐพลเองก็บอกว่าลูกชายได้ไปเข้าฝันญาติอีกคนหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าหลับสบายดีไม่ต้องห่วงอะไรสอดคล้องกับญาติของกลุ่มคนงานทั้งหกคนเมื่อเจอ K ไนน์ ผักเคลถึงกับสวมกอดแล้วก็ฝากสั่งให้ช่วยตามหาญาติของพวกเขาด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
อยากให้เขาเจอค่ะ คือความหวังนะคะ ยังได้กลิ่นยังได้อะไรยังรู้ตำแหน่งค่ะ หวัง
ด้านดรอลงกตชูแก้วรองผู้อำนวยการ K ไนน์ ยูซาไทยแลนด์เปิดเผยนะคะว่าไม่ว่าวันนี้จะเข้าสู่วันที่เท่าไหร่แต่พวกเราก็ยังมีความหวังเสมอส่วนการที่ K ไนน์ เข้าไปพบญาติของผู้ประสบภัยก็เป็นหนึ่งในส่วนที่ได้เรียนรู้มาจากเหตุการณ์ที่ตุรกีซึ่งในวันนั้นนะคะพบว่ามีเด็กจำนวนมากเดินเข้าไปหาสุนัข K ไนน์ ที่ไปจากประเทศไทยแล้วก็สามารถสร้างรอยยิ้มได้ทำให้ภาพจำเหล่านั้นได้เกิดการเรียนรู้ว่าแม้ระยะเวลาสั้นๆที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆได้เข้าไปหาสุนัข K ไนน์ มันคือเวลาที่มีค่าดังนั้นญาติในเต็นท์ที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ความกังวลจึงทำให้ K ไนน์ เข้าไปสร้างความสุขเล็กๆต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจกันที่จะต่อสู้และสุนัขก็ยังคงต่อสู้เคียงข้างกับกู้ภัยในการค้นหาอยู่และดรอลงกตก็ยังบอกอีกนะคะว่าอยากได้ยินเสียงสุนัขที่นำไปสู่การค้นพบและญาติของผู้ประสบภัยเราก็รอสิ่งเดียวกันไปฟังเสียงดรอลงกตกันค่ะ
แม้เพียงระยะเวลาสั้นๆแต่ผมคิดว่ารอยยิ้มของเด็กๆอ่ะที่เขาไปหานะมันคือเวลาที่มีค่านะในเต็นท์ที่เต็มไปด้วยความห่วงกังวลเต็มไปหมดเลย มีความ มีความ สุขเล็กๆที่สุนัขได้สร้างขึ้น ให้กับผู้คนเหล่านั้นนะครับแล้วก็ ต่างฝ่ายก็ต่างให้กำลังใจกันนะที่จะสู้ต่อสุนัขยังสู้ยังค้นหาอยู่เราอยากได้ยินเสียงสุนัข เพื่อจะให้ทุกอย่างได้นำไปสู่การค้นพบคนที่พวกเรารอ เรารอเหมือนกัน ญาติของผู้ประสบภัยกับเรารอสิ่งเดียวกัน
คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ที่เต็นท์ของญาติผู้ประสบภัยนะคะเกิดเหตุการณ์ชายเร่ร่อนเข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับหญิงที่มาเป็นญาติของผู้ประสบภัยที่มาพักคอยที่นี่นะคะแล้วก็คุณกันจอมพลังก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วทำให้วันนี้เพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นโดยการนำผ้าพลาสติกนะคะมาล้อมรอบเต็นท์ทั้งของเจ้าหน้าที่แล้วก็ของผู้ประสบภัยเองรวมถึงคืนนี้จะมีการดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีทั้งสหแล้วก็เจ้าหน้าที่รปภนะคะรวมถึงคุณกันบอกว่าได้มีการติดกล้องวงจรปิดทั้งหมด สิบ ตัวโดยรอบทางด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะพัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะ